ที่จริงอะ อยู่ในประเทศคนอื่นไม่ได้สบายอย่างที่คุณคิดหรอกนะคะ ถ้าคุณไม่ลองไปทำงานต่างประเทศอะ คุณไม่เข้าใจหัวอกคนที่ต้องพลาดจากบ้านเกิดไปทำงานที่ต่างประเทศหรอกนะคะ ต่างจังหวัดก็เช่นกันค่ะ
ฮะ สายแล้ว
ที่เขาต้องไปทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศ เพราะว่าเขาไม่มีเงิน ก็เลยต้องออกไปทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศ หาเงินส่งให้คนที่บ้าน จะได้ไม่ได้ลำบากเหมือนคนอื่นเขา ที่จริงอะ เขาไปทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศ เขาไม่ได้สบายอย่างที่คุณเห็นหรอกนะคะ ที่เขาต้องทำให้คุณเห็นว่าเขาสบาย เพราะเขาไม่อยากให้พวกคุณเป็นห่วงเขา กินไม่น้อย นอนไม่หลับ เพราะเขา
อย่างน้อยก็คงยังดีที่จะได้ยินใจ
เพราะว่าปัญหาที่บ้านก็เยอะอยู่แล้ว แค่ตัวเขาคนเดียว
ในวันที่ยกตายได้
เขา
อย่างน้อยน้องได้มีความทรงจำดีๆมากมายก็ขอบคุณหลายหลายที่เข้ามา
เขาไม่อยากให้ใครมาเดือดร้อนด้วยหรอกค่ะ
เป็นรอยยิ้มในวันที่ท้อในวันที่น้องบ่มีไผอยู่ข้างกายในวันที่น้องอ่อนล้า
ถึงเขาจะลำบากแค่ไหน เขาก็ไม่บอกให้คุณรู้หรอกค่ะ สิ่งที่เขาเป็นน่ะ เหนื่อยทั้งกายและใจ แต่ใครก็ไม่สามารถรู้ได้หรอกค่ะ มีแค่ตัวเขาที่รู้ว่าเขาเป็นอะไร
บ่ว่าสิเจ็บว่าเรื่องของเราสิจบลงง่ายได้แม้สิรู้สึกว่ามันเลี้ยวเกินไป แต่ก็เฮ็ดอิหยังบ่ได้อีกแล้ว อ
อยู่ต่างจังหวัด
น้ำเราบังน้ำเข้าไว้อยู่ใจไว้
ต่างประเทศอะ มันก็เหงาเหมือนกันนะ
ใจน้องแม้ว่าสิบ่ปานใด
ไม่ใช่ว่าไม่เหงา
ถึงไม่น้อยลงในความทรงจำดีๆที่มากมายขอขอบคุณหลายหลายที่เข้ามา
อยู่ประเทศคนอื่นน่ะ ไม่มีพ่อแม่เพื่อน ไม่มีคนรู้จัก
เป็นรอยยิ้มในวันที่ท้อในวันที่น้องบ่มีไผอยู่ข้างกายในวันที่น้องอ่อนล้า
ตัวคนเดียว เจอปัญหาไม่รู้จะไปพึ่งพาใคร พูดกับใครก็ไม่ได้ มีเรื่องอะไรก็ต้องเก็บไปคนเดียว
น้องมีเขาก็เขาก็คือความโศกหัว
ระบายกับใครก็ไม่ได้ เขาอะ เหนื่อยแค่ไหนเขาก็ไม่บอกใครว่าเหนื่อยหรอกค่ะ ที่จริงอะ เขาไปทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศแล้ว ไม่ใช่ว่าไม่อยากกลับบ้านเกิดหรอกนะคะ ที่เขาไม่กลับ เพราะเขามีเหตุผลของเขา สมมติว่าคุณตกงานแล้ว คุณไม่มีตังค์ คุณจะกลับไปสู้หน้าที่บ้านได้ไง ไม่มีใครเขาอยากกลับไปขายขี้หน้าตัวเองหรอกค่ะ ถ้าเขาไม่มีตังค์ ไม่มีอะไรอ่ะ เขาก็ไม่กลับไปหรอกค่ะ ที่จริงอ่ะ ใครก็ไม่อยากไปทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศหรอกค่ะ ถ้าไม่พบเจอปัญหาในครอบครัวต้องการเงิน ก็เลยต้องจำเป็นออกไปทำงาน ถ้าเป็นไปได้อ่ะ เขาก็ไม่อยากออกไป อยู่ในประเทศคนอื่นหรอกค่ะ อยู่บ้านมีความสุขจะตาย มีเพื่อนตั้งเยอะ ไม่ทำงานก็ได้กินข้าว ไม่มีตังก็ขอพ่อแม่ แต่ปัจจุบัน มันไม่เหมือนตอนที่เราอยู่ประเทศตัวเราแล้วนะคะ ตอนนี้ เราออกมาทำงานต่างประเทศ มีเราแค่ลำพังคนเดียว พึ่งพาใครก็ไม่ได้ ไม่เหมือนในประเทศเราหรอกค่ะ ทำอะไรก็ได้ ไปไหนก็ได้ แต่เขามาอยู่ในประเทศคนอื่นอย่างนี้อะ เขาทำอะไรก็ไม่ได้ ไม่สบาย ไปโรงพยาบาลไปเอง ไม่มีมอเตอร์ไซค์ ก็เอามอเตอร์ไซค์รับจ้าง บางทีไปไหนอะ ฝนตกไม่เอาร่มไปก็เปียกฝน มันไม่สบายอย่างที่คิดหรอกนะคะ
ก่อนหน้านี้อะหนูก็ยอมรับว่าหนูอะไม่เข้าใจหัวอกคนที่ไปทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศหรอก น้าหนูอะเขาไปทำงาน ไปต่างประเทศ ไปตั้งแต่หนูเป็นเด็กแล้ว คนเขาก็พูดกันเยอะแยะ เอาหายไปสิบสิบปีไปทำอะไรก็ไม่รู้ไม่เห็นกลับมาเลยสงสัยรวยแล้วสงสัย เขาไม่อยากกลับมาแล้ว สงสัยเขาคงสบายแล้ว มันไม่ได้เป็นแบบที่คุณคิดเลยสักอย่างนะคะ คุณคิดไปเอง ที่เขาอะไม่ติดต่อหาคุณ เพราะว่าเขาไม่มีตังค์ สมมติถ้าคุณไม่มีตังค์คุณก็ไม่อยากกลับบ้านอยู่ดี ใครก็ตามอะถ้าไม่มีตังค์อะใครจะกล้ากลับบ้านวะ เออ มึงไปทำงาน ห้าปีหกปี ทำไมมึงไม่มีตังค์ มึงจะเอาอะไรไปตอบเขา คำถามมันมีเยอะแยะ เราออกมาทำงานต่างประเทศ แล้วจะให้เรากลับไปขอตังค์เขาอีกเหรอ
เพราะว่ากลับไปแล้วเขาต้องเจอคำถามอีกมากมาย ที่เขาตอบไม่ได้ ที่เขาทำไม่ได้ เขาก็เลยไม่อยากกลับ ไปทำงานต่างจังหวัด ต่างประเทศ ไม่ใช่ว่ามันจะรวยกลับมาทุกคนหรอกนะ คนเราอะมันต้องมีประสบการณ์ ทำงานไม่เหมือนกัน รายได้ไม่เหมือนกัน จะให้ไปรวยเหมือนเขาได้ยังไงคะ เข้าใจหัวอกคนที่มาทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศหน่อย คืออาชีพมันไม่เหมือนกัน บางคนเป็นแม่บ้าน บางคนเป็นคนก่อสร้าง บางคนค้าขาย บางคนก็เป็นเหล็กเสิร์ฟ มันอาชีพมันไม่เหมือนกัน รายได้ไม่เหมือนกัน บางคนเช่าห้องแพง บางคนเช่าห้องถูก บางคนน่ะ ค่าใช้จ่ายก็หมดแล้ว เดือนหนึ่งกินไปเท่าใด มันไม่เหมือนในประเทศเราหรอก ประเทศเราอะ บ้านก็บ้านเรา ไม่ต้องเช่าเขา เรามีไร่มีนา ไม่ต้องไปทำงานให้ใครเขา ปลูกข้าวกินเอง ปลูกผักกินเอง คือไปทำงานในประเทศคนอื่นน่ะ มันไม่เหมือนในประเทศเราหรอกนะ ห้องก็ต้องเช่า ไปไหนก็มอเตอร์ไซค์รับจ้าง ข้าวก็ซื้อ กับข้าวก็ซื้อ เสื้อผ้าก็ต้องซื้อ มาใหม่ๆอ่ะ เราเอาเสื้อผ้ามาเยอะๆไม่ได้ มันก็เหนื่อย เราเอามาแค่สี่ห้าชุด ทำงาน เก็บตังค์ ซื้อเสื้อผ้า ซื้อของกิน ซื้อข้าว ค่าห้อง แล้วหนึ่งเดือนน่ะ คุณได้เก็บเงินเท่าใด คุณคิดว่างสิ คุณไม่คิดเลยเหรอว่าเขาค่าใช้จ่ายเขามีเท่าไหร่ คือคุณคิดว่าสมมุติ คุณทำงานได้เดือนละหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นห้าพันบาท เขาไม่ใช่ได้เก็บทั้งหมื่นหนึ่งหมื่นห้าพันบาท หนึ่งหมื่นห้าพันบาท ลบออกไป สองพันค่าห้อง สามพันค่ากินเฉพาะหนึ่งเดือน อีกค่าเสื้อผ้า ค่าน้ำค่าไฟ แล้วเขาจะได้เก็บแค่กี่ฟัน อยู่ในประเทศคนอื่นน่ะมันต้องซื้อทุกอย่าง ทุกอย่างก็ต้องใช้เงิน น้ำก็เงิน ไหนยังสบู่อาบน้ำ
ฮัลโหลคะ
สบู่สระผม
ค่ะหนูกำลังจะไปทำงานนะคะ
ครีมทาผิว รองเท้า
อ๋อค่ะค่ะแป๊บนึงนะคะ
เสื้อผ้า ทุกอย่างแหละ
มีสายไหมหนู
ทุกอย่างต้องใช้เงินจ้า ไม่ใช่ว่าไปนู่นไปนี่ อยากได้นู่นอยากได้นี่แล้วมันได้นะคะ ทุกอย่างต้องเอาเงินแลกมา กว่าจะได้เงินแต่ละบาทอ่ะ ต้องทำงาน เหนื่อยไม่เหนื่อย ทำงานไม่ดีก็โดนบ้า พูดไม่เข้าหูก็โดนด่า ไม่มีเงินก็ถูกเขามองว่าเหมือนคนไร้ค่า แทบจะไม่มีเพื่อนเลย บางทีอ่ะ คนที่ไปทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศ อาจจะรวยกลับไปก็ได้ แต่บางคนน่ะ อาจจะมองไม่เห็นอนาคตเลยแหละ
ฮัลโหลคะ อ๋อค่ะค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูไปจ่ายให้นะคะค่าห้องค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้าวันหนึ่งอ่ะ มึงออกมาทำงานต่างประเทศ ต่างจังหวัด ไปทำงานประเทศคนอื่น มึงมีแค่ตัวมึงคนเดียว สมมติมึงไม่สบาย มึงพึ่งใครไม่ได้ ไปไหนไปเอง ซื้อยาซื้อเอง ไปโรงพยาบาลไปเอง มึงไม่เหงาว่างหรอบะ ใครเขาก็คิดถึงบ้านเลยค่ะ บ้านคือไม่สบาย พ่อพาไป แม่พาไป แต่ตอนนี้อ่ะ มึงดูมึง มีใคร ไม่มีใคร ใครเขาก็ไม่อยากไปอยู่ต่างจังหวัด ต่างประเทศหรอกนะ เข้าใจหัวอกคนที่ไปเขาทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศด้วย เขาก็ทุกข์อยู่แหละ เขาไม่ใช่ว่าไม่ทุกข์ มีแต่คนคิดว่า โอ้โห เดือนหนึ่งได้ตั้งหมื่นห้าเลยเหรอ โอ้โห ทำไมได้เยอะจัง เขาก็ต้องจ่ายเยอะเหมือนกันเลยค่ะ ที่เขาได้เยอะ เขาไม่ใช่ว่าทำงานแล้วได้มาง่ายๆนะคะ
กว่าจะได้ตังค์มาแต่ละบาทอะมันไม่ง่ายเลยนะทุกคน มึงมาอยู่ประเทศคนอื่นนะมึงต้องซื้อทุกอย่าง เครื่องทำกับข้าว หม้อหุงข้าว ผ้าห่ม ที่นอน เครื่องสำอาง เสื้อผ้า รองเท้า ทุกอย่างแหละ
เออ เดี๋ยวป้าโทรมาบอกว่า เออ พ่อมึงไม่สบายอะ รถเสีย มอไซค์เสีย น้องมึงต้องสมัครเทอมอะ ค่าเทอมอะ
ต้องซื้อนู่นน่ะซื้อนี่อ่ะ ไม่มีตังค์แล้วตังค์หมดแล้วขอตังค์หน่อย เขาโทรมา เออเขาโทรมาขอ มึงจะบอกว่ามึงบ่มีเงิน ก็บอกไม่ได้ ก็ต้องไปยืมคนอื่นแล้วโอนไปให้เขาอยู่ดีอ่ะ ถ้าไปบอกว่า เราไม่มีเงิน เอา เราออกมาทำงานต่างประเทศทั้งทีอ่ะ ครอบครัวเราอ่ะ พ่อแม่เราอ่ะเพิ่งพาเราบ่ได้เลยกะ เราอะอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศมันไม่เหมือนประเทศเรา เรารู้จักคนไม่มากรู้จักแค่คนสองคนเราไปยืมตังเขา ตอนแรกไปยืมใครเขาก็ให้ยืมแหละถ้ายืมบ่อยใครเขาก็ไม่ใช่ให้ยืมหรอก มันไม่เหมือนบ้านเราหรอก แล้วใครที่ไหนอ่ะจะอยากมาให้มึงอ่ะยิ้มบ่อยขนาดนั้นเขาก็มี ภาระของเขา เขาก็ต้องเลี้ยงบ้านเขาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย เลี้ยงครอบครัวเขาส่งให้ทางบ้านเหมือนกันทุกคนก็มีครอบครัวทุกคนมีปัญหาแต่ปัญหามันอาจไม่เหมือนกันแตกต่างกัน แต่ก็เข้าใจกันหน่อย หนูเข้าใจนะ ทุกคนน่ะมีปัญหาทุกคนน่ะ ต้องมีเรื่องหนึ่งที่ต้องทุกข์อยู่แหละ ไม่ใช่ปัญหาหนึ่งก็คือปัญหาหนึ่ง อย่างบางคนน่ะ
เออฮัลโหลเพื่อน
ลูกเขาอ่ะไปทำงานต่างประเทศ
เออ เออ
เขารู้ไหมว่าลูกเขาอ่ะ
กูขอยืมเงินมึงสักพันหนึ่งก่อนได้ไหมอ่ะ
สบายหรือเปล่า อยู่ดีกินดีหรือเปล่า มีอะไรก็โทรหาแต่ลูกมีอะไรก็โทรหาแต่ลูก
กูยืมแค่พันเดียว สัญญาว่าเดือนหน้าก็คืนให้แล้วนะ
พ่อแม่ทะเลาะกัน เอาอีกแล้วโทรมาอีกแล้ว
นะพันเดียวนะ
เออ คิดดูสิ ลูกมึงอ่ะทำงานอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศมึงทะเลาะกันอย่างนี้อ่ะ
ขอบคุณมากเลยนะที่ให้กูยืมตังค์
เขาอ่ะกลับมาดูมึงไม่ได้เขาก็ต้องทำงาน
จ้า เดี๋ยวจะไปเอา ขอบคุณนะ
แล้วมึงไปบ่นว่าเออพ่อมึงล่ามึงพ่อมึงตีมึง
ถ้าไม่มีเธอเราก็ไม่รู้จะโทรหาใครแล้วเนี่ย
เออ ไปบ่นกับลูกมึงว่า
โทรหาใครก็ไม่รับอ่ะ
อย่างนู้นอย่างนี้เขาจะมีกำลังใจไปทำงานไหมคร
มีแต่เธอรับ ขอบคุณนะเพื่อนั
บ เขาอ่ะก็เอาแต่คิดเรื่องที่บ้าน
ไม่เป็นไรหรอก
จะทำยังไงดี
เดี๋ยวเดือนหน้าเราค่อยคืนให้เธอนะ
เป็นพ่อเป็นแม่จะแก่แล้วทำอะไรก็คิดบ้างคิดถึงหัวอกลูกบ้าง
งั้นก็แค่นี้นะ ขอบคุณมากนะ
ลูกก็ทน ทนทนอดทน อดทนทำงาน เพื่อไม่อยากให้พวกมึงสองคนน่ะทะเลาะกันก็เลยตั้งใจทำงานเนี่ย นี่เลยนะคะไปทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศ ไม่มีเพื่อนอย่าไปนะ ตัวคนเดียวก็อย่างนี้แหละลำบากหน่อย ถ้ามีเพื่อนก็ค่อยยังชั่ว ในที่ในวันที่เรามีปัญหาก็ยังพอจะช่วยกันได้ถ้าตัวคนเดียวว่ามันไม่มีใคร เข้าใจไหมคะ ถ้าหนูพูดหยาบคายหรือว่าพูดอะไรที่ฟังแล้วไม่ดีก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ คือคลิปนี้หนูก็ลงไปตอนตีห้าครั้งหนึ่งแล้ว คือหนูพูดในสิ่งที่หนูไม่ควรพูด หนูก็เลยจำเป็นต้องมาตัดต่อใหม่ต้องลบทิ้ง หนูต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ คือหนูตั้งใจแสดงมาก อยากให้ทุกคนเข้าใจหัวอกที่คนที่คนที่ไปทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศอะมันเป็นยังไง คืออยากให้คนทุกคนคิดหน่อย อยากให้ทุกคนเข้าใจเขาหน่อย ทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในคลิปนี้คือการแสดงเองนะคะ ที่หนูตั้งใจทำคลิปนี้ เพราะว่าอยากให้คนอยากให้เป็นบทเรียนกับคนที่ไม่เคยไปทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศ อยู่ประเทศคนอื่นมันเป็นยังไง อยากให้ทุกคนดูไว้ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามที่รับชมทุกคลิป ขอบคุณมากเลยค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้หนูหน่อย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน สำหรับใครที่อยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศที่ทำงานอยู่สู้ๆนะ